สวัสดีครับกับ สเปเชียลลิส คาร์ออดิโอ นะครับวันนี้เราต้อนรับ Toyota Camry นะครับเข้ามาติดตั้งจอ Android Mi นะครับขนาด สิบ นิ้วครับเป็นจอ Android ตรงรุ่นนะครับโอเคครับเดี๋ยวใจร้อนครับสักครู่เดียว คือจอเดิมนะครับของ Camry นะครับเราก็ถอดออกมาเรียบร้อยแล้วครับโอเคครับคันที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาต่อคันที่สองครับนี่ครับ นี่คันแรกนะครับเสร็จแล้วครับนี่คันที่สองนะครับ อ่าแล้วมาดูเลยครับ นี่ครับ เหมือนกันครับจอ Android Mi นะครับขนาด สิบ นิ้วครับ นี่ครับ นะครับคุณภาพจอ ทู เค ครับ ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับชุดหน้ากากตรงรุ่นเลยนะครับ สวัสดีครับกับ สเปเชียลลิส คาร์ออดิโอ ครับวันนี้เราก็อยู่ใน Toyota Camry นะครับคันนี้นะครับลูกค้ามาติดถึงสองคันเลยครับเป็น Camry รุ่นเดียวกันนะครับมาติดตั้งในส่วนของจอ Android ของ Mi นะครับสเปค Ram สี่ ROM หกสิบสี่ เทียบเท่ากับสเปค Ram หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับคุณภาพจอ ทู เค เลยครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแอปพลิเคชันกันเลยนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ปรับอุณหภูมิแอร์นะครับ นะครับแรงลมนะครับนี่ฮะขึ้นหน้าจอด้วยนะครับ อุณหภูมินะครับ ได้หมดเลยครับ ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนแรกเลยครับในส่วนแรกนะครับ Google Map ครับ นี่ครับ ในส่วนแรกครับ Google Map ครับแผนที่นำทางครับท่องเที่ยวทั่วไทยครับ Specialist Car Audio ลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจงานล้ำๆแบบนี้นะครับใช้คำสั่งเสียงได้เลยครับ Specialist Car Audio นะครับตั้งอยู่บนถนนรามอินทราระหว่าง สามสิบ กับ ยี่สิบแปด นะครับ นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนต่อไปครับ YouTube ครับ เพลิดเพลินทุกการเดินทางแน่นอนครับมีทุกคอนเทนต์เลยครับ The Voice Thailand เดี๋ยวลองดูครับ นี่นะครับ
เปลี่ยนหลายช็อตผมเลยช็อตเสีย Sunsilk Power Shot Treatment ใหม่ช็อตเดียว
ลูกค้ามีพรีเมียมนะครับสามารถ sign in ลงไปได้เลยนะครับ นี่ครับ สามารถนะครับควบคุมดังเบานะครับได้จากวงพวงมาลัยด้วยครับ
ความจริงก็ ความจริงก็รู้กันอยู่ ว่าเธอรักคนใหม่ มันจึงไม่ค่อยเข้าใจ ที่เธอยังเหมือนเคย ยัง คงให้ความสนิทที่ดู
ยังไม่พอนะครับ เราสามารถนะครับแบ่งได้ split screen นะครับ แบ่งได้สองหน้าจอครับ นี่ครับ
ที่ดูเหมือนกันเลย แต่ยังทำตัวคุ้นเคยตลอดเวลา
คุณภาพจอ ทู เค ครับ คมชัดทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ
ใจจริงๆก็ซึ้งอยู่ เธอยังดีกับฉัน แต่ก็หวั่นกลัวเธอมีปัญหา จึงเตือนเอาไว้ว่าอย่าให้เขารับรู้ว่าฉันเคยเป็นใคร อย่าให้เขาสงสัย
โอเคครับ
เรื่อง
เดี๋ยวเราดูในส่วนต่อไปครับ ส่วนต่อไปนะครับ แอปพลิเคชันต่อไปก็จะเป็น Netflix ครับ ลูกค้าเป็นสมาชิกก็สามารถ sign in เข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็รองรับ Apple CarPlay ด้วยนะครับ เชื่อมต่อกับบลูทูธนะครับ Play Store ครับ โหลดแอปเพิ่มนะครับ โอเคครับ ในส่วนของกล้องหลังนะครับ ของเดิมมาจากโรงงานนะครับ นี่ครับ สามารถนะครับ ชุดปลั๊ก แคนบัสตรงแน่นอนครับ นี่ครับ สามารถกดได้เลยครับ ระบบงานของ อ่า ระบบเดิมของโรงงานนะครับ นี่ครับ โอเคครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจงานติดตั้งระบบล้ำๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อผมได้นะครับ ก๊อฟนะครับ ศูนย์ หก สาม สี่ เก้า แปด หก หนึ่ง หก แปด ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับ แล้วรอชมในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ